พระโหราจารย์ได้เล่าเรียนและจำสืบๆกันมาว่า ชายหรือหญิงใดเกิดปีกุน เป็นธาตุน้ำ ชนสาเป็นมนุษย์ผู้หญิง มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่กอบัวหลวงหรือกอบัวบก ท่านผู้เกิดปีกุน สิริสิงห์ที่เท้าซ้ายของพระพรหม พระพฤหัสบดีเป็นปาก ท่านว่าเจรจาพาทีมีเหตุผล คนเชื่อถือในคำพูด มักจะมีคนมาขอคำปรึกษาหารือ เป็นสมณะชีพราหมณ์จะมีคนนับหน้าถือตา ได้เป็นสมภารวัด มีลูกศิษย์ข้าทาสบริวารมาก พระเสาร์เป็นใจ ทายว่า เป็นคนกล้าหาญ เข้มแข็งทรหดอดทน ชอบอาสาเจ้านายและมักผูกใจเจ็บคนที่เคยทำให้เจ็บใจ หรือมาทำให้ตนไม่ดี โกรธง่ายหายยาก เจ็บแล้วมักจำ พระอังคารเป็นที่นั่ง ทายว่า มีจิตใจมักมากในกามารมณ์ เป็นชายมักผิดลูกผิดเมียคนอื่น หากเป็นหญิงมักมีปานในที่ลับ มีเสน่ห์น่ารักถูกใจคนต่างเพศดีมาก พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นมือ ทายว่า มักทำการงานรวดเร็วทันใจ ทำสิ่งใดได้ทุกอย่าง แต่จะเอาดีไม่ค่อยได้ มีนิสัยอดทนบึกบึนไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย อาสาเจ้านายหรือทำงานประจบเจ้านายเป็นเลิศ พระจันทร์กับพระพุธเป็นเท้า มักมีอารมณ์ฉุนเฉียว เดินเชื่องช้า เจ้าอารมณ์ครุ่นคิดในกามราคะมากสักหน่อย รู้จักเลือกคบคนหยิ่งในศักดิ์ศรี รักพวกรักฝูง นิยมแบ่งชนชั้นวรรณะ ท่านผู้เกิดปีกุน ถ้าเกิดเวลากลางวันดี มีความสุขสบายไม่เดือดร้อนที่อยู่อาศัย หากเกิดเวลากลางคืน จะมักมากในกามารมณ์ สุขกายแต่ไม่สบายใจ ได้เมื่อปางศุภมิตรพานางแก้วกฤษณาไปกลางป่า ท่านผู้เกิดปีนี้ควรเอาดอกบัวหลวงบูชาพระในวันเกิดหรือเดือนเกิดหรือปีเกิด จึงจะมีโชคดี มีโชคลาภ และเป็นสิริมงคลต่อตนและครอบครัว